สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 8 ตัว 8 รหัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ เพื่อนๆก็ไปกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปนะครับ มาดูตัวแรกกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน799ดอกจัน2ดอกจัน3 6 6 9 5 8 0 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 7 วันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน799ดอกจัน2ดอกจัน6 5 8 9 3 7 8 9ดอกจัน35สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน799ดอกจัน2ดอกจัน3 5 8 8 7 6 3 4 7ดอกจัน35สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2 จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน935ดอกจัน88สี่เหลี่ยม นี้จะเป็นเน็ตจำนวน2 จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935ดอกจัน88สี่เหลี่ยม ตัวที่ 6 นะครับดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2กิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับตัวที่ 7 นะครับดอกจัน935ดอกจัน75สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน935ดอกจัน75สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 8 ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน935ดอกจัน85สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน935ดอกจัน85สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือทั้งหมดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด 8 ตัว8รหัสนะครับ เพื่อนๆก็ลองสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ